สวัสดีครับ ผมนพดล ยืนยงสวัสดิ์จะมานำเสนอรายงานเรื่อง เรื่องทำนี่นะครับ ทำโปรแกรมแนะนำชื่อแล้วก็รหัสนะครับ โดยโปรแกรม Name Name Spin ที่ ก็ชื่อนพดลนะครับ แล้วก็ set name นพดลกับ set ไอ ดี ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ห้า แล้วก็ สร้างรูปคลาสคลาสชื่อบอยนะครับ แล้วก็ string name int int ไอ ดี int เป็นตัวเลขนะครับ แล้วก็ get get name ให้ใส่ ให้เป็นโปรแกรมใส่ชื่อลงไปลงโปรแกรมนี้นะครับ แล้วก็ int ไอ ดี ก็ police void save ไอ ดี ก็เช่นกัน ขอโทษนะครับที่อธิบายไม่ถูก เดี๋ยวจะให้เริ่มรันนะครับ นี่ครับ นพดลห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ห้า รหัสผมเองนะครับ ก็ผมขอ ฝากเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ